สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมองตรงไหนดีครับ
มองกลางครับ
ข้างหน้านะ
ต้องมองที่ เดี๋ยวจอร์จจะ โชว์ความเป็นแวมไพร์
ครับ
เป็นยังไงบ้างเหลือ2 EP สุดท้ายแล้ว
ก็ดีใจครับที่เราก็ใจหายนิดนึงเวลามันผ่านไปเร็วมากโปรเจกต์นี้จริงๆแล้ว เกือบจะ2ปีแล้วครับแล้วก็ในวันที่เรา มาถึง EP 10 แล้วเหลืออีก2 EP แล้วก็เดี๋ยวมี Final Final EP Fan Meeting แล้วก็บัตรก็ขายหมดแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทุกคนชอบแล้วก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันรู้สึกไง
ดีใจดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าก็รู้สึกว่ามันเร็วนิดนึงนะครับแบบผ่านมา 10 EP แล้วแล้วก็ เดี๋ยวก็จะแฟนมี Final EP Fan Meeting นะครับ เราก็ พยายามซ้อมโชว์ซ้อมร้องเพลงกันอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเตรียมงาน Final EP กันครับ
อย่าง feedback ที่เข้ามาของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าเขาชื่นชมเรายังไงบ้างหรือเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
เอาคนใกล้ตัวก่อนแล้วกันครับมีพี่ชายผมเขาไม่เคยชมผมเลยครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขาชมผมว่าเฮ้ย เองใช้ได้ว่ะก็รู้สึกดีใจครับที่
อ่ะ
เหมือนตัวเราเองอยู่ในวงการการแสดงวงการบันเทิงมาประมาณ 5-6 ปีแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองก็เก่งขึ้นเรื่อยๆจากที่เริ่มต้นจากศูนย์หรือแทบจะติดลบเลยซะด้วยซ้ำก็รู้สึกว่าเราเองยังมีโอกาสที่ ผู้ใหญ่เขายังให้โอกาสเราให้ได้เรียนรู้อะไรแบบนี้ครับก็รู้สึกว่าจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็สนุกมากครับ
คือเขาชมยังไงเราบ้างพี่ชายเราอ่ะ
เขาบอกว่าสมบทบาทดีดูนิ่งขึ้นเราเองก็ผมเองก็พักการแสดงมาปีกว่าๆเกือบ2 ปีครับเรารู้สึกว่าเราได้ไปใช้ชีวิตเราได้โตขึ้นเราได้มีความรับผิดชอบมากขึ้นในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเราก็รู้สึกว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ตัวละครเราตอนเราได้มีโอกาสไปเล่นมาแล้วมันให้อะไรเราหลายๆอย่างเหมือนกัน ตัวละครของมาร์คเองที่ผมได้ซึมซับเข้ามา ก็รู้สึกว่าทำให้เราเป็น ใช้คำว่าเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นแล้วกัน
แสดงว่าเป็นการตัดสินใจ ที่ไม่ผิดพลาดเพราะก่อนหน้านี้เรากว่าจะมาเล่นวายเพราะว่าเล่นมาหลายอย่าง
ผมว่าผมเจอ partner ที่ดีมากกว่าครับ
อ่ะกวินเป็นยังไงบ้าง feedback ที่มาถึงตัวเรา
ครับก็ ถ้าโดยหลักๆก็จะมาจาก ผมว่ารู้สึกจากการ engagement ในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยหลักๆนะครับ แต่ว่าก็คำชมก็มีพี่ถาเขาชมมาด้วยครับขอบคุณมากครับพี่ถา <laughs> ก็ส่งข้อความมาบอกเก่งมากครับกวินนะครับ <laughs> ก็ดีใจครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็รู้สึกถึงแบบนะความรักที่ทุกคน มอบให้อะไรเงี้ยครับผมรู้สึกดีมากๆครับ ตอนนี้รู้สึกว่าทุกคนแบบพยายามมา engage กับเราเราก็รู้สึกดีใจที่มีคนติดตามผลงานอยู่ครับ
ก็เป็นรู้สึกไงบ้างแม้เราจะสูง180แต่ทำไมเราเล่นได้ดูตัวเล็กมากเลยในเรื่อง
อ๋อก็มีพ่อหนุ่มตัวเริ่มขนาดนี้นะครับ <laughs>
เออจริงๆพอเราได้ดูมาหลาย EP เราหลุดเขินนะเพราะบางซีนโอเคมันต้องมีการ action แต่บางซีนมันจะต้องมีการแบบว่ามองหน้าหรืออย่างเงี้ยมันเขินกันนะ
เขินไหมเหรอครับ
เวลาเราดูตัวเองอ่ะ
โอ้แน่นอนครับพี่เพราะว่าเราเองก็ ทุกครั้งที่ เราทำงานไปเรื่องการแสดงเราก็จะเปิดมาดู แล้วก็เพื่อดูว่าเรา ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงเรามี feedback อะไรให้กับตัวเองว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ยังไงบ้างแต่ว่าพออันนี้ก็จะมีเพิ่มกับแบบบางทีก็ทางค่ายก็จะถ่าย reaction video อะไรครับเราก็แน่นอนอยู่แล้วว่าก็มีความเขินเล็กๆน้อยๆ
เพราะเขาจะเอาซีนแบบซีนที่จีบกันอะไรเงี้ยมาให้ดูครับแล้วก็จะอยากดู
คือ
react เรา
ชีวิตจริงผมไม่ได้หวานขนาดนั้นนะครับ
อ่า
ก็เลยแต่ว่าในซีรีส์เนี่ยมันค่อนข้างหวานมากแล้วก็ เรามันก็เลยทำให้เราแบบว่าก็มีความเขินเล็กน้อยครับ
กวินบอกว่าเราไม่ได้หวานแต่ทำไมเราทำดูแล้วเนียนเนียน ดูเข้าถึงมากในเรื่องอ่ะ
ดูเข้าถึงมากในเรื่อง
เป็นพ่อหนุ่ม
เป็นนักแสดงที่ดีครับเป็นนักแสดงที่
ข้างรักครับ
เออกวินเขิน
วันนี้ ได้มีโอกาสมาเห็นนักแสดงแบบแถวหน้าของประเทศผมก็มีแรงบันดาลใจแล้วครับว่าวันหนึ่งเรา อยากจะถูก nominate หรือว่าถูก ให้ไปเข้าชิงกับเขาบ้างก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสตรงนั้น
กวินเขินไหมดูเองอ่ะ
โอ้ต้องบอกว่าดูกี่รอบก็เขินทุกรอบครับ <laughs> ก็เหมือนอย่างที่จอร์จบอกครับว่าตอนชีวิตจริงเรามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงพอดูฉากตัวเองเล่นเราก็
แต่คนมองว่าจากหนุ่ม
นิดนึงครับ
introvert ทำไมอยู่ดีคือเป็นลูกแมวขึ้นมาทันที
เป็น introvert เหรอครับ
เออเป็นจากแบบว่าอยู่นิ่งๆไม่ค่อยพูดแต่พอดูในซีรีส์แล้วแบบว่าน่ารักดูเป็นลูกแมว
โอ้ก็ อันนี้ก็ต้องบอกว่า ก็แล้วแต่ตามบทพาไปเลยครับเราก็ทำกันบ้านในฐานะนักแสดงแล้วก็เขาอยากได้แบบไหนเราก็จัดให้ครับ
ใน2 EP ที่เหลือมันจะเกิดอะไรขึ้นให้ spoil
ใน2 EP ที่เหลือจะเกิดอะไรขึ้น ก็ตอนนี้ก็เปิดการแล้วว่าจริงๆแล้วคนร้ายคือใครครับ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ของตัวมาร์กกับตองว่าเขาจะ ลงเอยด้วยกันหรือเปล่ามันจะจบยังไงความรักของมนุษย์กับแวมไพร์มันเป็นไปได้หรือเปล่าระหว่างชีวิตที่มีอมตะกับชีวิตที่ไม่ใช่อมตะหรือว่าตัว สุดท้ายแล้วเราจะสามารถหนี จากคุณทาร่าไปได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอติดตามชม
อ่ะฝาก Final EP
ก็ ตอนนี้ Final EP ก็บัตรโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวจะมีโชว์วันที่ 28 นะครับก็ถ้าใครที่ซื้อบัตรไม่ทันหรือยังไงก็ดูทางไลฟ์ได้นะครับใช่ไหมเรามีไลฟ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมี live streaming ด้วยครับ
ครับผม ก็ ไปเจอกันเยอะๆนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ต้องการ
ครับ